ทำอะไรอยู่รู้หรือเปล่าอ่ะ หลงคิดวุ่นวายรู้หรือเปล่า ไปปรับตัวนี้นะอย่าให้จิตมันไปแต่งจิตให้มันนิ่งๆนะ เบอร์หนึ่งก็เหมือนกันอย่าไปแต่งจิตให้มันนิ่งๆอยู่ เบอร์สองแล้วงงอ่ะรู้ไหม คราวนี้ฉันจะทำอะไรล่ะ เราไม่ทำอะไรทั้งสิ้น แต่ถ้าจิตใจมันทำอะไรเราจะรู้มัน เราไม่ทำอะไรทั้งสิ้นถ้าร่างกายมันเคลื่อนไหวเราจะรู้มัน เราจะแค่รู้ เราไม่ทำอะไรหรอกเราจะแค่รู้ เบอร์สาม
เบอร์3รู้สึกว่าการปฏิบัติไม่พัฒนา จิตซึม ตกภวังค์รู้ว่าตกไปทางด้านซ้ายแล้วก็หลับทุกครั้ง ไม่เกิน5 นาทีก็หลับ ลองเดินจงกรมก็รู้สึกว่าบริกรรมลอยๆแล้วก็หลุดไปคิดอย่างอื่น ขอคำแนะนำค่ะ
ถ้าจิตมันมีโมหะเยอะนะรู้สึกร่างกายหางานทำไป ร่างกายเคลื่อนไหวแล้วรู้สึกไปเรื่อยๆที่บ้านมีต้นไม้ไปรดต้นไม้ไป ทำงานนะเคลื่อนไหวไปทำงานไป ถ้าเราใช้ร่างกายมาช่วยถ้าดีกว่าไปนั่งนิ่งๆแล้วมันเคลิ้มง่าย สติเราไม่ทันมันสติไม่พอ ไหนลองนั่งสมาธิให้หลวงพ่อดูซิ อย่าพาหลวงพ่อหลับไปด้วยนะ ตรงนี้ต่างหากไม่ต้องนั่งแล้วหยุดถอยออกมา ตรงนี้ต่างหากที่ดี รู้สึกไหมมันตื่นขึ้นมา ถ้าจิตมันตื่นอย่างนี้นะมันจะไม่หลับหรอก นี่เราไปนั่งสมาธิแล้วก็ไปน้อมให้มันซึมลงไปเราคิดว่าซึมคือสงบ แป๊บเดียวก็หลับ จิตลงไปคิดทราบไหม ลองขยับร่างกายนะ เคลื่อนไหวไว้เราคอยรู้สึกไป เนี่ยจิตอย่างเนี้ยเป็นจิตเอ๋อนะ แล้วไปอยู่อย่างเงี้ยไม่นานก็หลับ ถอยออกมาอย่าเข้าไปช่องนั้น ออกมาอยู่ตรงเนี้ยไม่หลับละ ถ้าเข้าไปช่องตะเกียหลับนะ เห็นไหมร่างกายนั่งอยู่ พยักหน้าสิเห็นไหมร่างกายนั่งอยู่ หันเข้าซ้ายสิหันซ้ายหันขวา หันธรรมดาธรรมดานี่แหละ รู้สึกไหมว่าความรู้สึกตัวเราชัดขึ้น นะ เคลื่อนไหวนะรู้สึกเอา อย่าไปน้อมจิตให้ซึม เบอร์สี่
เบอร์ 4 ปฏิบัติในรูปแบบด้วยการสวดมนต์ทำสมาธิ ระหว่างวันขณะมีการกระทบเห็นก้อนความรู้สึกตรงลิ้นปี่
อืม
ใจดูไปเรื่อยๆสักพักก้อนนี้จะค่อยๆจางไป
อืม
เห็นกายและใจเป็นก้อนทุกข์ที่บังคับไม่ได้เป็นไปเอง
อืม อืม
เวลาทำสมาธิจิตจะนิ่งๆเฉยๆ
อืม
บางครั้งก็เพลินๆสบายๆแต่ไม่นานก็หายไป
อืม อืม
เห็นจิตเอาแน่เอานอนไม่ได้ขอความเมตตาหลวงพ่อสั่งสอนด้วยครับ
ทำไปทำถูกแล้วละนะทำได้ดีแล้วเบอร์ห้า สอนแล้วนะเบอร์สี่อย่างนี้ทำไมสอนสั้น นะก็ทำถูกแล้วเรียนอะไรนักหนานะอยู่ที่ทำไปเรื่อยๆเบอร์ห้า
เบอร์ 5
นี่สาวออสเตรเลีย
ถือศีลห้าทำในรูปแบบด้วยการเดินจงกรม30นาทีนั่งสมาธิ30นาทีใช้คำบริกรรมพุทโธ ในระหว่างวันพยายามมีสติรู้สึกตัว ใช้กายเคลื่อนไหวเป็นรูปใจที่รู้เป็นนามเป็นเครื่องอยู่
อืม
เคยเห็นสภาวะธรรมเห็นว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวเรา
อืม
ปัญหาคือช่วงนี้ปฏิบัติธรรมแล้วจิตรวมยากขึ้น ขอคำแนะนำเพื่อให้จิตรวมและเพื่อให้การปฏิบัติเจริญขึ้นต่อไปค่ะ
เวลาที่จิตมันเจริญปัญญาเป็นเนี่ยนะ มันจะไม่ยอมรวมง่ายๆหรอก มัน